ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาเยี่ยมมายามนะคะอาจารย์เรดาร์นะคะพี่น้องคะที่มาที่ไปเป็นหยังค่อยว่าอาจารย์เรดาร์นะคะเพิ่นสิสามารถจับสัญญาณหรือว่าจูนสัญญาณได้สิมีผู้ใดมาหาระยะประมาณเกือบ5 โล หรือ3 โลขึ้นเพิ่นสิรู้ว่าผู้ใดสิมาสิไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเคล็ดลับเป็นหยังค่อยว่าฮ้องว่าอาจารย์เรดาร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิจับสัญญาณได้เลยว่า ไผสิมาบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงระยะ3 เมตรเอ้ย3 กิโลถึง5 กิโลเพิ่นสิรู้เลยว่าไผสิไปสิมาเนาะค่ะพี่น้องที่มาที่ไปของอาจารย์เรดาร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหลังคากระพุกระพังแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะของอาจารย์เรดาร์ก็ได้ศาลาการประเรียนนี่เนาะค่ะ ก็เริ่มเก่าเนาะค่ะอาจสิหลายปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เริ่มผุเริ่มพังเนาะค่ะถ้าผู้ใดโชคมานเนาะค่ะอยากเฮ็ด ศาลานำปูเปลี่ยนสังกะสีใหม่ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอฮาโรโปข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะแอดก็ขอแจ้งข่าวไปได้เด้อ ฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะ อาจารย์ดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่นาคมหาลาภเฮาเนาะค่ะสิมาเฮ็ดเอาเลขอยู่ถ้ำหมาจอกเวลาเที่ยงตรงนะคะซึ่งแอดมินได้แจ้ง FC ไปว่าเป็นตอนค่ำบ่แม่นนะคะพี่น้องเด้อค่ะอีพ่อเพิ่นสิเฮ็ดเฉพาะตอนเที่ยงตรงนะคะเพื่อบ่ให้เลขมันเคลื่อนนะคะแล้วก็เฮ็ดบ่าย 3เท่านั้นแล้วก็กับเที่ยงค่ะเฮ็ดก็คือเฮ็ดเที่ยงนะคะมื้ออื่นนี่ ก็ฮัลโหลโปรข่าววันที่11เนี่ยนะคะอีพ่อเพิ่นสิมาเอาเลขประมาณ ตอนเที่ยงนะคะผู้ใดสิมาเบิ่งมาชมนำก็เรียนเชิญมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะคะเพื่อสิทันพิธีขอเลขเงินห้างโบราณเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะเฮามาเบิ่งกันเด้อว่า มันสิขึ้นเป็นตัวเลขให้เฮาเบิ่งแบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เรียนเชิญเนาะค่ะสำหรับ FC ที่สิเดินทางมาแอดก็ขอแจ้งข่าวเด้อค่ะถ้านั่นก็โทรหาแอดด่วนๆโลดเนาะ วันที่11ตอนเที่ยงเด้อค่ะให้มาก่อนเที่ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้แอดก็สิพาไปกับอาจารย์เรดาพร้อมๆกันเลยค่ะ
เฮาแสบจิตนะ แสบอันตัวย่านรู้นะแบบมาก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 มันสามารถ ผู้มีบารมีเขาพลิกได้
ค่ะ
แต่ว่าเขาพลิกมากกับแค่738 เขาสิพลิกไปเบิดเลยบ่ได้
ค่ะ
แค่เขาเปลี่ยนตัวอยู่ซื่อๆนะ เปลี่ยนตัวหน้าไปอยู่กลางตัวอยู่กลางไปอยู่หน้าไอ้นะ
ค่ะ
มันเป็นจังซี่ มันก็ โชคเนาะ ที่พระอาจารย์ได้ขนาดนั้นก็ เขาเอารถเนี่ยรถเลขเล่าเนี่ย
ค่ะ
เขาเอารถไอ้เด็กน้อยไปส้นเสาไฟตายเขาเลยเอารถคันมอเตอร์ไซค์คันนั้นมาไว้
ค่ะ ค่ะ
มันแบบ มัน5304
ค่ะ
แต่ว่ามันยังพระอาจารย์ยังว่าเอ้าเฮาสิตั้งศูนย์เนี่ย อัน03 04 05นี่ยังบ่ออกอยู่นี่ก็แปลว่า บ่แม่นมาที่นี่มันยังไปเอา จาก04น่ะไปเป็น
อืม
05มัน5304มันยังไปเอา505
ค่ะ
มาออกเลขลาว
ออกเลขแล้ว
ยังได้ 4,000 บาทขาย 80เด้เพราะเฮาซื้ออัน100ซื้อเวลาใดหนอเวลาบ่าย4
<chuckles> ค่ะ
โมงแลงนี่บ่ มันยังขาย80
ค่ะ
บัดที่นี่ ถือ
ค่ะ
19,000แล้วมาใส่อีก 4,000 ก็เป็น
ค่ะ
22,000 เอ้ย 23,000 ภายในเดือนมีนาคม
เดี๋ยว เดี๋ยวบางอย่างนี่
แม่น
ค่ะ
ก็เลยโซ่ไปหลวงพ่อบอกบ่เบิด
แสดงว่า
ถืออีหลีเด้บ่ได้ถือเรื่องนี้
<laughs>
ถืออีหลี อันอวดอะไรก็บ่ดี มันสิลบ
<laughs> มันจะรอ เออ
ก็บ่ มีซ้ำนี่มันบ่ถึงกับมีหรอก
ค่ะ
แค่ซ่อมรถไป 7,000 8,000 นี่ก็
อืม
วูบแล้ว
ค่ะ
เงินอันขายคันสีน้ำเงินน่ะพอ ว่าสิ 25,000 โอ้ยพออยู่ของเอา 15,000 ก็พอแล้ว
ค่ะ
เอาคืนให้เรานะ
ค่ะ
หาเราไปซื้อแบตซื้ออันนั้นใส่อีก
ค่ะ
มันดนแล้ว
วันนี้จวดแล้วมาค่ะอาจารย์วันนี้ซ้อมมาแล้ว
ซ่อมจวดแล้ว แต่ เหลือเผาอีก
อืม
เหลือเผาอันเผาหน้านี่
ค่ะ
อยากจะยกชุดเผานี่ 5,000 5,200 คู่นึง
ค่ะ
ให้มันเปลี่ยนตัวนี้แล้วยัง ก็สิเป็นขั้นใหม่แล้วยอมแพ้เงินเทวดาตัวนี้
<laughs> ยังแพ้ อ๋อ
มันอาจจะมีอุปสรรคว่าเฮาเร่งไปแล้ว ตอนมากับเขานั่น คือยังนิ่มนิ่มดีหมดหรือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าจับไม่บ่
ค่ะมันอยู่โดนๆไปมันชินแล้ว <laughs>
มันพอมาเป็นปีปุ๊บเอามันคือดึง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 พวงมาลัยมันคือดิ้นอย่างนี้นะ
อ่า
ดึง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 เปลี่ยนอย่างแล้วเปลี่ยนอย่างอีก
อืมนึกว่าเป็นน้ำยาง
บ่แม่น บ่แม่นไปเห็นนั่นเผาคอเผาลูกปืนจังซี่
ค่ะ
แกนเนี่ย
อืม
แกนนี่รวม
ค่ะ
มาที่นี่ก็เลยไปกึงไอ้ไปเชื่อมเลยให้เขากึงแล้วก็อัดลูกปืนใหม่
ค่ะ
แน่น มันก็ นิ่งมาที่นี่นิ่งไปพออีก 3-4 มื้อบึ้ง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 อีก เป็นนำตัวใดอีกเหลือแต่เพลาว่าเบาลงเนี่ย
ค่ะ
มันเด้งเด้งเบาลงแต่ว่า พวงมาลัยแค่มันนิ่งนิ่งนิ่งบ่พอนะ
ค่ะ
มันนิ่งคือยังอันอื่นบ่ได้นะ บางทีมันยังดึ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 งพระอาจารย์ก็เลยว่า เปลี่ยนเพลาชุดนี้ซะบ่แม่น คือโละ โละเอา ขอใหม่นะ
ค่ะ
มี
คันนี้หนูขอเด้อ
เอาไว้หยังซ่อมบ่ไหวดอกมั้ง
<laughs>
เติมน้ำมันก็ เรียกว่าไปนี่ครับไปกลับก็ได้อยู่ดอก
ค่ะ
แต่ปกติเขาแล่น500นึง
ค่ะ
ไปกลับ
อืม
บ่แล่นหลายหลายกว่านั้นก็ขายทิ่มแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เหมือนให้พันๆกันคือว่า
อืม
คืออยู่แล้ว
ค่ะ
คือว่าการพลาดเนาะ
การพลาดอาจารย์การพลาด
การพลาด
เออ
บ่มีเรื่องเล่าอันนอกจาก อัน แต่ว่ามีคลื่นเนี่ย มีคลื่นเข้ามา
ค่ะ
คลื่นตื่นเต้น
ค่ะ
ฮะ
คือตื่นเต้นเป็นไงค่ะอาจารย์
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาจากกล้องอยู่บ่
<laughs> ตื่นเต้นจากกล้อง
แล้วก็กระแสนะ
<laughs> กระแส
กระแส ตื่นเต้น
ค่ะ
เข้ามานะ ก็สิแม่นนั่นช่วงระยะเนี่ยก็คือที่บ่ขายหน้าอาจารย์หรอกมั้งนี่
ค่ะ
อาจารย์สิได้ไปวันที่30เลยบ่ถ้าบ่แม่นนี่ขายหน้าเด้นี่เนาะ โอ้ยตายตายตายบัดนี้นี่อย่าขายหน้าเด้อสวรรค์เด้อเฮาเว้ามาตามเฮาเห็นเด้อนี่
ค่ะอาจารย์
ห้ามผู้ใดมาเคลียร์ของเฮาออกเด้อ
<laughs>
อย่ามีกรรมต่อกันเด้อสวรรค์เด้อเฮาเห็นมากับตาเฮาได้นี่
ค่ะ ค่ะเห็นมากับตานะอาจารย์เนาะ
บ่ได้เว้าไปเรื่อยๆเด้นี่
ค่ะ
อันนี้คือความลับสวรรค์
ค่ะ
เขาให้เห็น
ค่ะ
เขาสิให้
ค่ะ
แต่ว่าให้แล้วนี่อย่าขายหน้าพระอาจารย์วันที่30
<laughs>
ไปแล้วโอ้ยเนาะอุกขี่ บ่เป็นตานั่งเด้เนาะ บ่แม่นบ่
มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่นี่แหละค่ะอาจารย์
เอาบ่ลาวกันครับรัฐบาลเนาะ
ค่ะแม่นมื้อนี้ก็เริ่มจวดไปเลยนะคะอาจารย์
แต่ว่ามันต้องออกละอันไหนอันหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเขาบ่ขายหน้าพระอาจารย์ดอก
ค่ะ
เพราะว่าพระอาจารย์สิไปเหยียบดินแดนหมาจอก
ค่ะ
อันวิญญาณนั่นนางพญา
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนน่ะ นางพญาสมัยก่อนนั่น
ค่ะ
เบิ่งแต่อยู่ในละครจีนเนาะ
ค่ะ
นางพญาหมาจอก
หมาจอกแม่นค่ะ
เก้าหางเก่งเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ส่วน พระจีนบ่ได้นะ
ค่ะ
พระจีนเขาเอิ้นว่าปราบวิญญาณ
ค่ะ
แต่ที่จริงเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องนางพญางูขาว
ค่ะ
นางพญางูขาวนี่สิเก่งกว่าหมาจอก
ค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์ดั้งเดิมมาลง
ค่ะ
งูใหญ่
งูใหญ่
งูจงอางไปใหญ่ใหญ่
ค่ะ
งูใหญ่ใหญ่กว่าจงอางไปกลับร่างเป็นมังกร
ค่ะ ค่ะ
เขาเอิ้นว่าเมื่อเบื่อชีวิตงู มาเป็นมังกร
ค่ะ
มังกรแล้วก็ลงมาเป็นพระ
ค่ะ
พระมาที่นี่ก็
แล้วก็
พระก็บอกว่า บ่อยากมีอีกสัก บ่อยากอยู่มนุษย์ เบิ่งชาวโลกปานใดดอก <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนั่นบ่แม่นว่าสิบ่แพ้เด้
ค่ะ
เกือบแพ้
ค่ะ
เกือบแพ้การเวียนว่ายนะ
ค่ะ
เกือบแพ้
ค่ะ
แพ้หยัง แพ้ความรัก
ค่ะ
เกือบไปกับหมุนเวียนการเกิด
เวียนว่ายตายเกิด
แม่น
ค่ะ
บัดทีนี้พระอาจารย์ก็เลยว่านิพพานอยู่ไส เฮาก็เลยพาไปพ้อ แล้วก็กลับมาโปรด
ค่ะ
เว้าเร็วๆ เลย
ค่ะ
กลับมาโปรด
แต่ว่ากระต่ายกับไก่นี่เสร็จอยู่หั่นเลย เสร็จหมาจอก
ผู้ใดล่ะ
นี่แหละ
กระต่ายก็
เอา เขาคาบไป
ค่ะ
แต่ว่าบ่ตาย
อ๋อ
เขาเลยปล่อยเป็นทาส
อ๋อ ก็เลยได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
สงสัยสิไปลั่น
ที่จริงอะ
ไปรับปากเพิ่นไว้บ่
เวลาปากคันไว้ชีวิตแล้ว บางเทื่อไก่น้อยมันบ่กินเด้ มันคาบไปแล้วมันก็วาง ดิ้นรนขอความช่วยเหลือแล้วก็ เขาหมานั่นก็เลยปล่อย
ค่ะ
สาบานว่าสิรับใช้
ค่ะ
บริเวณนั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่าเป็นแปลกๆ จากที่ว่าเฮาบ่เคย ทั้งๆ ที่แต่ก่อนมีแต่ทางย่างน้อยๆ หนึ่งเด้ แต่ก่อนน่ะ
มันบ่แม่นเว้าเรื่องชาตินี้ ค่ะ หลายชาติแล้ว
ก็จังว่าค่ะหน่อย
จังได้มาหาเฮ็ดสร้าง
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ก็ อันพระอาจารย์สิไป
ค่ะ
พระอาจารย์ก็เลยว่า หลวงตา เขานิมนต์เป็นประธาน แสดงมึงกันนะ แล้วสิแสดงอีหยัง
ค่ะ
เฮ็ดให้คน
สาธุ
สิเฮ็ดให้คนคิดฮอดเรา
ค่ะ สาธุ
อันจุดสูงสุดก็คือว่าเฮ็ดจังได๋
ค่ะ
เขาสิมาสายปฏิบัตินี่คือสายผ้าขาวแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าสายฤาษีนี่มักของขลัง
ค่ะ
สายฤาษี
จ้ะ
มักของขลัง ของลาง เครื่องรางของขลัง แต่ว่าพระอาจารย์มีอยู่ แต่ว่าบ่ต่ำกว่า ของต่ำน่ะบ่ได้เข้าห้อง เอาวางไว้ข้างนอก
ค่ะ
แต่ว่ามีคนถาม สิเอาก็ให้ท่านสู้ได้
ค่ะ
แต่ว่ามีผู้สู้หรอกแค่1,500ก็ยังบ่สู้เลย
<laughs>
1,500นึงเยอะ คือจะเอาแต่ว่าพระอาจารย์ก็เปลี่ยนหม่องจากหม่องนี้ไปไว้นำกระถาง
ค่ะ
ไปเอาใส่ตลับแล้วก็เอาขี้ดินเอาผ้าปกไว้
ค่ะ
บ่ไว้ไกลแต่ว่าเวลามีเหล้าอะถึงจะบ่เห็นเหล้าเห็นแต่ใหม่ๆพุ่นไหมเห็นแต่เอาเข้าห้องพุ่น
ค่ะ ค่ะ
บ่อยากเห็นคนเปลือยกายนะ ก็เลยเอาออกมาไว้นอก
ค่ะ
บางเทื่อพระอาจารย์นอนอยู่ ผู้หญิงใดมันนอนอยู่นี่ก็ยู่ออก อุ้ยคนสินอนเลี้ยวไปอีกเอ้าบ่ใส่เสื้อผ้า <laughs> ก็เลยเข้าใจว่านางนั่นวิญญาณเราน่ะ
อ๋อ
นอนอยู่นำ
ผู้ที่ของ
แม่น
นี่นั่นบ่ค่ะ
แม่นอันนี้ล่ะพระอาจารย์ก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอก เพื่อจะบ่ให้เห็นอยู่ในนิมิตฝัน
ค่ะ
เราอาจสิให้เลขอยู่แต่ว่ามันให้อุบาทมันก็บ่อยากได้
ค่ะ
บ่อยากเห็นแบบอุบาท
ค่ะ
ตียากเลย
ตี
โยมถามอาจารย์ช่วงแรกๆกันพระอาจารย์ฝันว่าจังได
โอ้
ว่าจังได๋รู้บ่นี่นี่ <laughs> สิว่าจังได๋สิว่าจังได๋ล่ะมือใหม่
เออ
เฮ็ดไปทุกสิ่งทุกอย่างกันนะ อ้อมไปอ้อมมาอยู่มันเว้าตรงบ่ได้
ค่ะ
มันอุบาท
ค่ะ
ว่ามันลามกแม่นบ่ล่ะไผก็สิไปเว้านำลามกนำผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อันผู้บางคนบ่ว่าแล้วเรปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังตุมังยิปะเมวะสามิสตุสเปปุเรนตุสังกาปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวาภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต
สาธุ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ